ถ่ายเบิดมือหลาย
เฮ้ย ถ่าย
เบิดมืออยู่หั่นล่ะ
เราต้องทำ PR ด้วย ดูธรรมชาติ
แม่ค้าก็ยังบ่เกี่ยง
กำลังไปครับพี่น้อง โอ้ ธุรกิจใหม่ ออเดอร์บักหลาย เฮ็ดกับบ่ทันครับ ป้ายผลิตนะ นี่ล้อเป็นผู้ขับรถส่งอย่างเดียวครับ กำลังไปครับพี่น้องครับ
แม่ยายหยกว่าอร่อยทุกอย่าง
นี่แกงส้มพี่น้อง กำลังไปครับพี่น้อง กำลังไป กำลังไป กำลังไปส่งสลัดโลครับพี่น้อง ขายดิบขายดี โอ้ย ขายดีเป็นตาหน่าย สลัดโลเจ๊จูนครับ จักหน่อยได้ขึ้นเนาะ ห้าดาวกินเนาะ ลงแล้วครับพี่น้อง ลงแล้ว มาแล้วบ้านบักออก บ้านบักออกไอ้ฝนน่ะ สองคนน่ะ มาฮอดแล้วร้านกล้วยอีหยังนะ
กล้วยทอดปลายพันธุ์ค่ะ
โอ้ แม่
อุ้ย แม่ค้าดัง ต้องหมดนั่นแหละ
ก็ปั่นกันแล้วเนาะ
พวกขาย โอ้ แม่ค้าน้องพี่เลย
เอ้ย แหละแม่ค้าครับ
ตอนนี้แหละจะได้ตอนสวยๆ จะได้มาเบิ่ง
เออ นี่นะ
ครับ ครับ ครับ
พอดีแล้ว
แซ่บ ปรับปรุงอีหยัง
มันอยู่ที่น้ำจิ้มดอก
แต่น้ำจิ้มแซ่บมันก็แซ่บแล้วเนาะ โอ้
เอ้ย สาวเกาหลีอ่ะ
บ้วนอ่ะ
เอ้ย ก็กินไปแต่แซ่บแค่นั้น เฮ้ย หนา
แซ่บปะ จับกันแซ่บปะ
ฮะ แซ่บ โอ้ย